สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ วันนี้มากับคลิปสุ่มค่ะว่าพรที่ขอไว้จะมีโอกาสสำเร็จไหมนะคะ ถ้าดูจากหน้าไพ่คุณเองอาจจะดูว่าทางออกมันไม่มีค่ะ หรือว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เหลือเชื่อที่มันจะแก้ไขได้ แต่ทุกปัญหามีทางออกเสมอ หนึ่งคือขอความช่วยเหลือนะคะ สองคือ move on จากเรื่องเดิมๆ สามนะคะ คือเห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ ตัวของ Five of Swords เนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันเหมือนกับ คนที่ไม่ใช่ก็จะออกไปหรือว่าอาจจะไม่ได้รับความร่วมมือจากคนอื่นนะคะ แต่ถ้าคุณมั่นใจในศักยภาพของตัวเอง คุณจะประสบความสำเร็จในอย่างแน่นอนนะคะ ถามว่าสิ่งที่ขอไว้ได้ไหมนะคะ The Empress แล้วก็ King of Cup อะค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานพรให้คุณนะคะ คุณเนี่ยจะได้รับผลนั้น แต่มันมาจากที่คุณอะต้องเชื่อมั่นในตัวเองก่อน คุณมีศักยภาพมากเพียงพออยู่แล้วค่ะ โอกาสในการก้าวหน้า โอกาสในการเติบโต โอกาสในการที่มีผู้ใหญ่หนุนนำต่างๆนะคะ มันเกิดขึ้นได้ บางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง บางคนใครขอเรื่องลูกไว้นะคะ ก็มีโอกาสมีลูกได้นะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีมงที่ลงนะคะ แล้วก็เจอผู้ใหญ่ที่อุปถัมภ์ที่ดีด้วยค่ะ พรที่คุณขอไว้จะสำเร็จนะคะ แต่มันมาจากการลงมือทำของคุณด้วย อย่าติดกับอยู่ที่เดิมนะคะ move on จากเรื่องเดิมๆนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองค่ะ ใครเข้ามาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจลูกตาลค่ะ ส่วนใครต้องการดูดวงส่วนตัวติดต่อ ไลน์ Official Account ไลน์ แอด แอท Tarot by Luktan ได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ